สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้มาในรูปแบบกลางคืนค่ะท่านผู้ชมบ่ได้มาคนเดียวนะคะคือมากับแม่นะคะท่านผู้ชม กะศาลนี่ บ่ได้ไกลจากบ้านเนาะค่ะก็เลย ขับมอเตอร์ไซค์มาขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะท่านผู้ชมคันนี้ เจ็ดหกหนึ่งสองนะคะ เจ็ดหกหนึ่งสองอันนี้ก็เป็นของไหว้เนาะค่ะท่านผู้ชมที่ ได้เตรียมมาเพื่อที่สิมากราบไหว้ ศาลปู่น้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาด้วยกันสองช่องนะคะ มานำกันสองคนนะคะมายามกลางคืนแต่ว่า ค่ำโพเพก็ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม เสียงนก สงสัยสิมีฮังนกอยู่หม้องหั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม มีรังนกมีฮังนกนกกระจอกบ่เนาะค่ะ ก็บ่บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ศาลปู่น้อยเนาะค่ะ งวด เอ่อ งวดที่แล้วไม่ได้มา ไม่ได้มา บ่ บ่ บ่ค่อยได้มาทุกงวดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าที่มาล่าสุดกับหนุ่มอาร์มแล้วก็น้องปามี่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เลขเข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็คือบอกง่ายๆว่ามาย่ามใดก็เลขอะเลขก็เข้าย่ามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม มาครั้งไหนเลขเข้าครั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมกับศาลปู่น้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่า
อืม อุ้ย
เขาละเฮ้ย
เสียงหยัง
เสียงหยังอยู่กับไผ
นกหรือเปล่า
เออแต่ว่านกละ
อุ้ย เพราะว่ามันเป็นอุ้มนกอยู่นี่เนาะค่ะ
นกกำลังสิบินเขาห้างพอดี
อืม
ขนาดเสียงนกท่านผู้ชม เสียงนกอย่างหลายเลยเฮ้ย
เดี๋ยว
มันเป็นเสียงของนกบินบอก
แม่นกบินแม่
นกบินพอบุ
เออบ่มีหยังดอก เสียงนกเนาะค่ะท่านผู้ชม เสียงนก เสียงกา
ปูน้อย เด้อปูน้อย
ด้านหลังศาล
ทั้งน้องน้ำ Channel นะคะก็ได้เดินทาง
นี่นะคะท่านผู้ชม
ขอโชคขอลาภ
มื้อนี้นี่ต้องมีสติเด้อค่ะท่านผู้ชม มายามกลางค่ำกลางคืนต้อง ต้องมีสตินะคะ สติต้องอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ ศาลปู่น้อย
ศาลให้ปูใหม่แล้วค่ะยกหลังคาใหม่
เอ้า เห็นเลขธูป
หึเลขธูป
แต่ว่าเห็นบ่เต็มแม่
เอาเลขธูปบ่เต็ม
เดี๋ยว แม่แบบว่าน่าสิมีคนมาจุด จุดนั่นล่ะค่ะ
เออแม่นอยู่มันมีคำหมากคำพูเห็นเป็นตัวใดน่ะ
อึ๊บ
เอาน้องน้ำตาดีๆเบิ่งก่อน
อ้าย เดี๋ยวเด้อ
เบิ่งก่อนตาดีเฮ้ย
หือ
สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อแห่งมานำกันสองคนหนึ่ง
นี่หยัง ตาดีดีพะนะ อ่า หกหกสอง
หืหกหกสอง
แม่น
อ๋อมีผู้มาจุดขอโชคขอลาภกับศาลปู่น้อยเนาะค่ะ
หกหกสองหรือว่าแปดแปดสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
ป๊าดน้องน้ำเบิ่งแมงมุมตัวนั้นตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่ข้างอยู่หม้องพวงมาลัย
ฮะ อุ้ย
อุ้ย
ฮะ ฮะ เสียงหยัง เสียงอิหยังแล่นขวกขากขวกขาก
เอ้า เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นแปลกๆเพิ่นมาทาสีใหม่บ่
แปลกแปลก แปลกแปลกแบบใด
เพิ่นมาทาสีใหม่บ่
หือ แปลกแปลกจั่งใดแม่
ฮะ นี่เบิ่งศาลแปลกๆแหม
แม่นบ่
แม่นเพิ่นมาทาสีให้ใหม่เดะนี่
อ้าว แต่กี้เป็นสีใด
ฮะบ่รู้สึกว่ามันสะอาดสะอ้านรู้สึกว่ามันนั่นเบิ่งอันนี้แหม
แต่ก่อนโอ้เนาะ ก็จำบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้มา
อืม
หือ
หึ
อย่าปาก อย่าปาก
ตุ๊กแกฮ้องเด้อหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก
หก
ตุ๊กแกฮ้องหกเทื่อเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตุ๊กแกร้องหกครั้ง
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปที่มีผู้มาจุดขอไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
นะคะท่านผู้ชม ตุ๊กแกร้อง กับแก่ ก็ของว่างอันนั้นแห้งเองหรือเปล่า
อืม
ตื่นเองเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตื่นเจ้าของตื่นเจ้าของอยู่แล้ว
เจ้าของตื่นเจ้าของ
นี่เนาะค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
หกหกสอง
สำรวจ
เลขธูปก็เพิ่นมาจุดขอไว้เนาะค่ะเนาะ
หมู่เจ้าอย่ามาว่าแบบ ไปก็ไปส่องนั่นส่องนี่พูดนู่นพูดนี่
ตุ๊กแกฮ้องหกเทื่อ เลขธูปที่มาจุดขอหกหกสอง
ไม่รีบกราบไหว้ ก็ต้องส่องเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมว่ามันมีอิหยังบ่หาเทื่อมีคนมีหยังขี้หยอกขี้ยาอยู่นำหมู่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม มาก็สิมานั่งกราบปะมามามาเอาโลดติก็มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ
จมเลยได้บัดน้องน้ำจมเลยได้บัดที
<laughs>
มานางกราบมามาเราก็กราบบ่
แม่นเพิ่นเพิ่นว่าแบบลางเทื่อเพิ่นก็ว่าเราไปเว้าคาแต่เว้านู่นนี่นั่น
เออ เอามาเว้าสิรู้เรื่องบ่
บ่แบบว่าในขณะที่เราเว้าคือเราก็ อ่า อ่าสำรวจบริเวณรอบๆอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
มันก็อ่าก็สำรวจแล้วก็บ่มีหยัง
อืม
อืมฟ้าวสำรวจเดี๋ยวหมู่เจ้าสิ ว่าข้อยจั่งซั้นจั่งซี้
โอ้ยอย่าต้นไม้เขากันเนาะ จะเบิ่งตัวข่อยอุ้ย
นะคะ
นั่น
งาไม้
งาไม้หักลง
หือ
หลังคา
ผู้ใดมาหือเอ้ามาแต่ไสท่านผู้ชม หือเสียงคือหยังยางเทิงหลังคาแม่
อืมแม่นบ่
หืออีหลีเด้แม่
แมวบ่
เฮ้ย
หึ
จริงๆนะท่านผู้ชม มีบ่
เบิ่งกันเนาะค่ะด้าน
ไม่มีอะไร
ด้านหลังศาลก็มีแต่ต้นไม้ต้นไม้บ่รู้ว่ามีหยังเนาะค่ะ
นะคะท่านผู้ชม มีแต่งาไม้เอออาจจะเป็นงาไม้นะคะท่านผู้ชม แต่ก็บ่มีลมเด้เนาะแม่เนาะมื้อนี้
บ่มีลมร้อนร้อนท่านผู้ชม
ไม่มีลมนะคะท่านผู้ชม
ได้ยินแต่เสียงนกละฮ้อง
อ่ะ
ได้ยินแต่เสียงนกเสียงการ้อง
ไป
บ่มีกาดอกนกฮ้อง
อันนี้ อันนี้นี่เป็นหม้องศาลเก่าเพิ่นแม่นบ่แม่
แม่นเป็นศาลเก่าเพิ่นล่ะค่ะ
อืม เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่ามาอยู่ในนี้อย่างร้อนเลยท่านผู้ชม
แม่น
ไปไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมโอ๊ยไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้เพิ่นก่อน
ไป เตรียมเตรียม แม่นค่ะ
เดี๋ยวสิว่าข้าตะเว้าแต่หมู่เจ้ามันสิว่า
ไปค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองช่องนะคะ
ค่ะ อืม
มื้อนี้มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่น้อย
ฮ้อน
ก็เป็นโค้งสุดท้ายล่ะค่ะท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
แม่เอา ธูปมาสินับธูป มื้อนี้สิ ขอจุดเลขธูปนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
หึ
เขย่าเซียมซีนะคะท่านผู้ชม จุดเลขธูปแล้วก็สิเขย่าเซียมซี เลขธูป แนมกัน เอาอันนี้แล้วกัน
แนมดีๆแนมแม่นๆ
โอ้ยบ่แม่นกะจักสิแม่นบ่แม่นนะคะ ก็บอกไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม บ่รู้สิแม่นบ่ คันแม่นก็ดีไป คันบ่แม่นก็ตามนั้นล่ะค่ะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> ก็มีส่ำนั้นนะคะท่านผู้ชม มันก็มีแค่ว่าแม่นกับบ่แม่นส่ำนั้นล่ะค่ะ
แต่ว่า
หือ นั่น
เอาเอาคือจั่งมีหยังแล่นอยู่เทิงหลังคาแท้หั่น
เฮ้ย
ป๊าดคือมีคือมีอหย่างแดงอยู่เทิงหลังคา
ใช่เออจุดเทียนแล้ว
จุดเทียนแล้วน้องน้ำก็จุดธูป
จุดเลขธูปเลยเนาะ
แม่น
เนาะค่ะมันจังบ่ได้ถาโดน
เลขธูปเลยเดี๋ยวที่เปิดน้ำให้ปู่เพิ่น
ไม่ได้รอนาน จุดเลขธูปก่อนเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเทื่อเทื่ออิหยังแล้วเลขธูปก็สิไหม้เบิดเดี๋ยวมึงเลขธูปเออพอดี
แต่ว่าได้ยินเสียงหยังท่านผู้ชมได้ยินคือเสียงรถอีแต๊กๆเพิ่นสาน้ำเพราะว่ามันใกล้ฝั่งเสียวใกล้ฝั่งเสียวใกล้หม้องหมู่เพิ่นเฮ็ดนาปัง
หืม มันปากบ่ได้นะคะ
นี่ปักใส่ส้มก็ได้
เนี่ยปากบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
นี่ปักปักใส่ส้มก็ได้
อันนี้มันอันนั้น
อันนี้มันอันนั้น
มันอันอิหยังอ่ะ
ว่าเป็นหยัง
ปักแล้วก็ล่มจั่งซี้ไหมค่ะ
เออไอ้
เดี๋ยวปักใส่ส้มแล้วกัน
การอันนั้นมันอัน อันนั้นมันอันนี้อันนี้มันอันนั้นอ่ะ
โอเคเสียงเขาสูบน้ำใส่หน้าปังบ่
แม่นแม่นเขาเจ้าเฮ็ดนาปังเพราะว่ามันติดกับฝั่งเสียวใกล้ฝั่งเสียว
เนาะแม่นบ่แม่ หืมอืม
แต่ว่ามีสติเนาะค่ะท่านผู้ชมต้องต้องมีสติแต่ว่ามันพูดถึงว่ามันเป็นตาย้านบ่มันก็บ่ได้เป็นตาย้านเพราะว่ามันเพิ่งสิตะเว็นตกดินมากันสองคนนี่บ่ได้มาเดึกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่านกเข้ามานกก็กำลัง
หืม กับแก่ห้องแล้วอันนี้ห้องรอบที่สามแล้วเด้
หือ
รอบว่างานก็ห้องแต่ว่าบ่ได้บ่ได้นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ๊ย
หกหกอุ้ย
หก
อืม
รอบรอบรอบที่ป้าต้อยนับรอบก่อนหน้านี้ก็หกห้องรอบนี้ก็หก
อืม
เลขธูปมาเห็นหกหกสองเนาะค่ะ
แม่น
มาเห็นเลขธูปที่เขาเจ้ามาขอไว้นั่นหกหกสอง
ไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาบอกกล่าวกับศาลปู่น้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมนำกัน
แม่นค่ะ เดี๋ยวให้น้องน้ำขอกับปู่หน่อยเลยเนาะ
นะคะ
ไป
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อศาลปู่น้อย อยู่บ้าน
บ้านน้องคูน
บ้านหนองคูนเนาะค่ะมื้อนี้ลูกหลาน น้องน้ำ Channel ป้าต้อยคนมีเส้นแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านเด้อปู่ ก็ได้เดินทางมาหาปู่ เพื่อที่สิมาขอโชคขอลาภนำปู่ขอเลขเด็ด ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆของงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ เนาะค่ะ กะมื้อนี้สิขอจุดเลขธูปแล้วก็สิเขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อ แต่ว่าปู่ก็ให้ตลอดนั่นล่ะมายามใดปู่ก็ให้เลข แม่นตลอดก็ถือว่าแม่นอยู่
ค่ะ
เด้อปู่งวดนี้กะขอให้ปู่ โปรดสงสาร
เฮ้ย
เมตตาลูกหลานให้เลขเข้าสามตัวตรงๆปังๆเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่
อืม เนี่ย
โอ้ท่านผู้ชม คือจั่งบ่มีลม
ว่าอีหยังอยู่เทิงหลังคาแหมแต่ว่าส่องเบิ่งมันบ่เห็น
เออ ย้านว่าแมวว่ะ ย้านว่าแมว เพราะว่าแมวเขาเจ้าเอามาปล่อยไว้ ย้านว่าแมวอยู่เทิงหลังคาท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชม เลขธูป จุดแล้วก็เหลือเขย่าเซียมซี
อืม เขย่าเซียมซี
เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีเลยแล้วกันขอก็จะว่าเสียงอีหยังเนาะค่ะ
อืม
ผู้ใดสิเขย่า
น้ำซะก่อน
หึ นั่น อ่ะ เดี๋ยวมีเขย่าเอง
น้ำเขย่าเซียมซี
นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าได้ยินเสียงอิหยังอยู่เทิงหลังคาคือจั่ง คือจั่งอิหยังแล่นอยู่เทิงหลังคา
เมืองทางหลังไว้เด้อ มาทำกันสองคนเนาะค่ะท่านผู้ชมกะ
ข้างหลังบ่เห็นหยัง
อ่ะ
ไม่มีอะไรข้างหลัง
ฝ้าวขอฝ้าวแล้วสาธุเด้อปู่เด้อตัวใดสิออกของงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่กะหยิบออกมาเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เอาน้ำเขย่ามาสามใหม่เลยนะ
เอา
เอาท่านผู้ชม
ออกเอาแม่นอยู่ติ
เอากระเยามันก็ออกมาสามใหม่ได้ล่ะ
บ่
เออ มันตกมาสามใหม่เลย
เมืองบ่ทัน
โอ
ท่านผู้ชม
้
อุ๊ย
นั่น สาธุปังแท้เลย เฮ้ย
สร้างมันเถอะมันรอห้องหลายเทื่อแล้วนะ
สี่เทีย หกหกสี่
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
บ่กำลังเรียงเลขเอาตัวใดขึ้นก่อนก็ได้เนาะเพราะว่ามันหล่นลงมาทั้งสามไม้หล่นออกมาพร้อมกัน สี่ห้าสอง สี่ห้าสองค่ะท่านผู้ชม
เลข เซียมซี นะคะท่านผู้ชมสี่หาสอง
ค่ะ สี่ห้าสอง
หล่นลงมาน้ำกันสามใหม่แต่ว่า
แม่น
มีความรู้สึก
น้องน้ำเขย่าแหม
แมนอยู่บ่
แม่นเขย่ามันก็อ๋อคือจั่งเสียงหยังทางนั้น
บ่รู้
แม่นบ่
บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็บ่รู้มันแนมบ่ทันเฮ้ยเฮ้ย
อืม
อิหยังอยู่ในอุ้มแม่
ตอนส่องไฟไปทางนั้นบ่มีหยังเลย
หืมคือยังมีเสียงอิหยังขุดอิหยังอยู่ทางนั้นแม่นบ่
คือจั่งคนกลอิหยังแม่นคือจั่งคนกลอิหยังอยู่ทางนั้นแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เออโหเสียงกระดูกข่อยอือ
มีหยัง
นะคะท่านผู้ชม
คือจั่งเสียงคนกลอิหยังอยู่ทางนั้นแต่ว่าหั้นก่อนสิอันนี้ก็ส่องไฟรอบๆบ่มีหยัง
บ่มีหยังเด้ค่ะกะเมิงอยู่เด้ทางหลังนั่นเออนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่มีลมบ่มีลมค่ะท่านผู้ชม
อืม
ร้อนอ้าว
บ่มีหยังเด้แม่
เดี๋ยวนะคะเลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเซียมซีสี่ห้าสองเนาะค่ะเซียมซีหนองน้ำเขย่าออกมาพร้อมกันสามไม้ปังแท้เด้อปู่น้อยเอ้ย
เอามืดแท้
สาธุเด้อปู่น้อยปังๆเด้องวดนี้โค้งสุดท้ายนี่มาหาปู่นี่มาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆฮะเสียงหยัง
<laughs> เสียงกระดูก
เอากระดูกอิหยังคือสิลั่นกอแกกปานนั้นโอ้
ไปเอากล่องมาส่องเบิ่งเลขธูปซะแม่เฮาสิได้กลับ
แม่นอยู่เลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
แม่น ไปค่ะท่านผู้ชมไปนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดค่ะ
ไปเบิ่งเลขธูปนำกัน นี่ ว่างหันน้องน้ำ
เลขธูปใหม่แล้วสอง
ว่างหันน้องน้ำได้ยินเสียงอิหยังอยู่ทางนี้
แต่ว่าได้ยินเออน้ำว่าเสียงคือเสียงอิหยังแดงปวกๆอยู่ทางนี้มีหยังบ่
ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังอ่ะ
เฮ้ย เสียงอิหยังอยู่ด้านนี้
ท่านผู้ชม
มีหยังอยู่ด้านนี้มีขวกๆอยู่ด้านนี้ก็บ่มีหยังเดะโอ้ย
หืม อิหยังแม่
ปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเถาะลูกหลานมาดีอย่าเฮ็ดอิหยังกอกๆแกกๆเถาะ
อุ้ย
ย่านอยู่เด้ปู่
ท่านผู้ชม
อุ้ย
กิ่งไม้
เทิงอยู่เทิงหลังคาอยู่ด้านหลังกับปู่ก็มี ด้านหลังก็มี
ท่านผู้ชม เอาสิซะ
เสียงอิหยังอยู่ด้านหลังก็บ่
เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชม ไปเมืองเฮ้ย ไปเมืองเลขธูปน้ำกันท่านผู้ชม
ธูปไหม้บ่ทันได้เบิด
ไปดูเลขธูปด้วยกัน เลขธูปกับไม้บ่ทันเบิดอีกโอ้ย
เด้ อปู่น้อยมื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่เด้อปู่เด้อ
หึ เสียงหยังกะ
ขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมี
บ่ต้องไปอีหยังแล้วท่านผู้ชม
มาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวลูก
มันบ่ได้มายามกลางคืนพอที่สิแบบ ไปส่องแบบ มันมัน เนาะค่ะยามกลางคืนเนาะ เอาท่านผู้ชมเลขธูปนะคะมีหกมีเก้า
เลขธูปกำลังไหม้เนาะค่ะ
มีหกมีเก้าตัวสุดท้ายอาจจะเป็นศูนย์บ่ท่านผู้ชม ไม่แน่ใจแต่ว่าก็รอดู
แต่ว่าเห็นหัวแล้วบ่
เนาะค่ะ ถามมึง ศาลปู่น้อย เนาะค่ะมาครั้งไหนเลขเข้าครั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมกับศาลปู่น้อย อยู่บ้านหนองคูนเนาะค่ะ
เลขธูปเนาะค่ะเห็นเป็นหกเป็นเก้า
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงยังท่านผู้ชม
อีหยังอยู่ทางนี้
อืม
อืม
เสียงเหมือนคนเดินอะ ท่านผู้ชม
กำลังสิส่องเบิ่งเลขธูปก็บ่มีหยังเดะ
นั่น เลขธูปใหม่เบิดแล้วแม่ เลขธูป
แต่ว่าข้อยก็บ่ตื่นดอกเพราะว่าหยังติมันบ่ทันได้เด้อ
เลขสุดอ่าตัวสุดท้ายเลขศูนย์บ่เนาะ
หึ
น่าสิแม่นเลขศูนย์เลยคิดว่า
ศูนย์หรือเก้า แต่ว่าไหม้บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ต้องรอเบิ่งซะก่อน
ไม่ยังไม่หมดนะคะท่านผู้ชม
รอดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
เลขธูปอุ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ย มาแต่ไสนี่
จาน
เอ้า
คือแต่เพิ่นซื้ออิหยังจักอย่างบ่
จานนั่นที่แรกอยู่นี่บ่ คือเรื่องของน้ำได้ซองมือ
อันนี้ก็บ่ได้นี่เดะนี่มือก็ถือไฟ
ป้าต้อยก็อยู่อยู่จังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็มือถือไฟอยู่จั่งซี้เนาะ เอออันนี้ทางนี้ก็มือถือไฟ แต่ว่าคือหน้าใหญ่แท้ออก
อืม
ออกมาแต่ลำโพง
<laughs> เจ้าซูมไง อ่ะเลขธูปไหม้หมดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่เนาะ
เบิ่งแล้วก็สิผ่านกลับเพราะว่ามัน กอกๆแกกๆหลายโพดข้อยก็บ่อยากคิดไป อย่างอื่นเนาะไปนะคะท่านผู้ชมเลขธูปหกเก้าศูนย์
หึ เอ้า เลขธูปไหม้เบิดแล้ว
หกเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ยคือจั่งมี เสียงอิหยังหยังทางนั้น แต่ว่าเดี๋ยวข้อยไปเบิ่งก่อน
ข้อยก็บ่ฮู้
เบิ่งเลขก่อนเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชมเสียงอะไรคะอยู่ทางนี้
เลขธูป ของงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อย
แต่ว่าขอนไม้นี่แบบว่า
หกสิบแปด
ตอนนั้นจำได้มาเทื่อล่าสุดกับหนุ่มอาร์มแล้วก็ปามีเนาะค่ะท่านผู้ชม
เก้า หกเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็นเห็นแสงอีหยังก็บ่รู้เนาะค่ะอยู่หม้องนี้เฮ้ย
ที่มาขอกับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่
เซียมซี่กระเด็นมาตาใสอีกบัดที่นี่สองใหม่เลยบ่หันเท่าได้สามบัดที่นี่เซียมซี่มา
เอา
สองใหม่
เดี๋ยวเด้อนี่กระตา
เออ
กระตาเซียมซี่อยู่นี่ท่านผู้ชม
เออแปลก
กระตาเซียมซี่นี่
กระตาเซียมซี่กับอ่อมปอมไปหัน
เซียมซี่กระเด็นมาเก้าหนึ่งโอ้
ฮะ
เก้าหนึ่งแม่
เก้าหนึ่ง
อือ
เอา
เก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเซียมซี่กระเด็น
อ๋อนี่เนาะค่ะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งหรือ เอ่อหกหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
เก้าหกหนึ่งอ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม มูจ้าอุ้ยท่านผู้ชม
ไป เอา
ถ้วยแตก
ฮะ
ฮะ
ถ้วยแตก
แตกแท้
แตกแท้
ท่านผู้ชม
ปังแท้ท่านผู้ชม
แตกแน่นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าเบิ่งจานกันนั่นก็น่ะจานที่บินมาที่แรกน่ะ
บ่แม่นมันบินมาแต่ไสแม่
เขียวๆน่ะ จานเขียวๆมีตัวเลขบ่
อืม
เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าคือบ่ส่องให้เบิ่งเดี๋ยวให้น้องน้ำเบิ่งเนาะค่ะเนาะน้องน้ำก็ได้
ศูนย์เก้าสองนะคะท่านผู้ชมเลขจาน
หือ
ศูนย์เก้าสองอืม
ศูนย์เก้าสอง
อืมเนาะค่ะศูนย์เก้าสองเอาแม่มาซองเร็วๆสิแต่สิพากลับแล้วนี่บ่อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้นี่
ศูนย์เก้าสองเลขจาน
เลขถ้วยนี่
อยู่ก้นก้นจานเนาะค่ะ
อืมมันหลายตัวค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นสองศูนย์เจ็ดหรือเปล่า
เอาก็ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆดอกเนาะค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
ส่องให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลข
สองศูนย์เจ็ด นะคะ ตามนั้น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่า อันนี้คือจังเป็นวงวงวงกลมเอ้ยหุ้ย
ฮะเสียงอย่างอยู่ทางหลังคา
ไม่รู้ข่อยบ่ฮู้
ปอกปอกแปลกๆอยู่ทางหลังคา
ว้ายว้ายว้ายท่านผู้ชม
เฮ้ย
แล้วมันเหมือน
เอา
โอ้ยบางหันท่านผู้ชม
น้องน้ำเดี๋ยวสมอเมือน
เกิดสมาตกนี่
เดี๋ยวสมอตกว่าได้ยินเสียงอย่างพวกพวกอยู่ทางนี้
อืมหนูบอกว่า
คันว่าหนูหนูแท้เลยน้องน้ำคันว่าแมวก็บ่เห็นคันแมวต้องเห็นโตหนูหนูหนู
เอา
แสดงว่ามีหนูตัวใหญ่เด้อที่มันแล่นพาพวกพวกน่ะ
อืมนะคะท่านผู้ชมน่าจะเป็นหนูไหม
เออ
อืม
บอกคุณหนู
โอ้ย หนูก็สิบ่เห็นโตมันแล่นไปทางใด
หนูขันมาหนุ่มอามขันมากับหนุ่มอามหนุ่มอามว่าหนูขี่กระปูได้นี่
อืมบ่แม่นค่ะหนูก็สิบ่เห็นโตแหมแม่
เออเนาะ
เฮาก็ยืนอยู่นี่เด้มันบ่มีปล่องออกมาว่าหันหน้าไปส่องเมืองแล้วมันบ่มีปล่องออกเด้ค่ะท่านผู้ชม
เออ คันหนูก็ต้องเห็น เอาแปลกท่านผู้ชม
อืม
เห็นคือข่อยบ่เอา
โอ้ยกลับเถาะแม่
ไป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 
เพราะว่าทางอุ้มนี่
ไม่ยังปวดปวดอยู่ทางนี่แมนมันเป็นกอไผ่
มันเป็นอุ้มไผ่ มันเป็นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาปูหัน
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมจะเบิ่งเอาดู
ขนคิงลุก
วาย
ปูหัน
ปูคือหันไปทางนั้นน้องน้ำ
หันไปทางรถ
เออหันไปทางรถทะเบียนรถเจ็ดหกหนึ่งสอง
ตาม อืมหรือเพิ่นสิให้เรากลับแม่
ฮะกลับติล่ะค่ะเลขเลขทูบเนาะค่ะ
หรือเพิ่นสิให้เรากลับ
หกเก้าศูนย์เลขเซียมซี่ที่เขย่าสี่ห้าสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเซียมซี่กระเด็นออกมานี่มีสองตัวกับเก้าหนึ่งค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม เฮ้ยแม่ อุ้ยขนคิงลุก ไปท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้สิพากันกลับแล้วเนาะค่ะได้เมืองเลเมืองหยังกะหมู่เจ้าก็ไปย้อนเมืองนี่เอาหันจำบ่ได้นะคะแต่เว้ยเสียงหยังกันแม่
คือจังเสียงหยังแลนหรือว่ามีคนมาจอบเบิ่งเฮาบ่
ก็ไปซ่องเมืองแล้วที่แหลมบ่มี
อืม
มันไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม
ไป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 ล่าล่าปูล่าปูกลับ
ไป ท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวทางช่องน้องน้ำกับป้าต้อยเนาะค่ะก็สิดับดับเทียนให้ปูนู่นนี่นั่นแล้วก็สิลาปูกลับนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
อย่างเดียวเนาะค่ะ
วันนี้ก็จะลาท่านผู้ชมกลับเอ้ยลาท่านผู้ชมนำเนาะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ก Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีกันทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะ